ไม่มีสิ่งหนึ่งคุณผู้ชมฮะเราเนี่ยจะไม่ไปคุยกับครอบครัวผู้สูญเสียเพื่อเป็นการตอกย้ำเขาอะไรทั้งสิ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ครอบครัวผู้สูญเสียเนี่ยเขาบอกกับนักข่าวเองคืออันนี้จำเป็นต้องเล่าฮะเพราะมันเหมือนกับพวกเขาอยากจะบอกกับสื่อเหมือนกันคืออย่างนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบคือกฎระเบียบของสื่อเนี่ยเขาก็มีกันเหมือนกันในการทำข่าวนี้ว่าเราตกลงว่าเราจะไม่คุยกับญาติๆนะเพราะทุกคนสูญเสียเด็กๆอะไรต่างๆเราไม่คุยเลยยกเว้นจิตอาสาซึ่งเข้ามากันด้วยใจจากหลากหลายที่เพื่อเห็นความสามัคคีและก็ความอาลัยของคนไทยที่มีต่อน้องๆปรากฏว่าญาติๆเด็กเนี่ยเขาขอคุยกับสื่อเองแล้วก็ขอคุยเรื่องหนึ่ง คือเราก็ถามว่าสิ่งหนึ่งที่ญาติเด็กเนี่ยขอเปิดภาพที่เจ้าของรถทัวร์ คือวันนี้เฮียวิทย์กับลูกสาวไปขอขมาแล้วทีมงานเอาภาพวงจรปิดตอนที่รถทัวร์แอบไปซุกโคราชมาไหมถ้าเอามาเดี๋ยวเตรียมไว้ให้หน่อยเดี๋ยวต้องใช้เพราะลืมบอกน้องทีมงานไปว่าเดี๋ยวเอามาหน่อยนะ คุณผู้ชมครับปรากฏว่าหลังจากที่สื่อนำเสนอคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมว่าคือไม่มีสื่อไหนไปคุยกับพ่อแม่กับเด็กๆเลยแต่ครอบครัวเด็กๆเนี่ยเขาบางทีก็จะนั่งคุยกับสื่อตอนกลางคืนเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกพวกเขาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นพอเขาได้ดูข่าวว่าเฮ้ยทำไมรถทัวร์เฮียวิทย์ไปโผล่โคราชเขาก็สงสัยบอกเฮ้ยขนาดวันที่คุณเอาเงินเนี่ยมาให้พวกฉันเนี่ย 50,000 รถทัวร์คุณมันไปโคราช มีไหมวงจรปิดมาทันยังเอามาหน่อยสิไอ้ที่ไปโคราชอ่ะ เขาตั้งคำถามแล้วเขาไม่พอใจนะฮะตรงที่ว่าความจริงใจของบริษัทเฮียวิทย์อยู่ตรงไหน ในเมื่อคุณมากล่าวแสดงความเสียใจแล้วจ่าหน้าซองให้ 50,000 เป็นรายงานข่าวแล้วกันหัวอกพ่อแม่ที่เขาบอกว่าเขาเตรียมจะดำเนินคดีกลุ่มเฮียวิทย์คือกลุ่มเฮียวิทย์โดนอยู่แล้วเรื่องรถถูกไหมฮะกับโชเฟอร์มีไหมเอาวงจรปิดมาหน่อย ปรากฏว่าเดี๋ยวหลังเสร็จงานศพถูกไหมไอ้
ครับ
เขาบอกเขาจะไม่ยอมเรื่องนี้เพราะการให้
อืมใช่
50,000 แต่รถคุณทะลึ่งย้ายไป ทำไมไม่บอกกับครอบครัว แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมฮะที่ครอบครัวเขาสะท้อนกลับมาเลยเนี่ยเขาอยากให้สื่อนำเสนอ วันที่คุณมาไหว้พวกเขาเนี่ยมาไหว้ลูกเขามาไหว้ครูเขาเนี่ย เขาถามเกิดอะไรขึ้นในรถ ไม่ตอบ จริงๆนอกจากเฮียวิทย์ไปวันแรกแล้วมีลูกสาวเฮียวิทย์อีกซึ่งเป็นเจ้าของรถรู้สึกลูกผู้หญิงถูกไหมฮะเป็นเจ้าของรถคันที่ไฟไหม้หลังจบงานศพทั้งหมดจะเริ่มประชุมกันโดยจะเอาทนายมานั่งคุยกัน23ชีวิต
ใช่ครับใช่
จะพุ่งเป้าไปที่บริษัทเฮียวิทย์แล้วเขามองว่าการจ่าย 50,000 เหมือนเอาเงินมาตีหัวเขาหรือตบหน้าเขาเพราะเขาถามว่าเกิดอะไรลดเรื่องถังแก๊สอย่าคิดว่าผู้ปกครองไม่ดูข่าวนะฮะทุกวันนี้ผู้ปกครองนั่งดูข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นถังแก๊สภาพที่ไปตรวจสอบถูกไหม
ใช่ครับ
ขนาดไอ้รถทัศนศึกษาเนี่ยมันมี3คันจำได้ใช่ไหมไอ้คันที่ไหม้คือคันกลางไอ้คันที่2คันที่1กับคัน3หัวกับท้ายเนี่ย11ถัง นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาโดนตบหน้าด้วยเงิน ในวันที่มาแล้วเอามาให้เขา ขณะเดียวกันคุณชาดาไทเศษผมเชื่อว่าคุณชาดาต้องช่วยครอบครัวเด็กต่อเรื่องการฟ้องร้องคุณชาดาวันนี้เขากำลังวุ่นเรื่องเตรียมงานพระราชพิธีเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เองเนี่ยก็บอกว่าก็จะเตรียมงานให้ได้ดีที่สุดแล้วก็ขอจะให้งานในวันพรุ่งนี้ออกมาได้ดีที่สุดเพื่อส่งดวงวิญญาณของน้องๆแล้วก็คุณครูรวม 23 ชีวิตไปได้ให้ถึงที่สุดส่วนเรื่องของการเยียวยาต่างๆเนี่ยก็คือทางรัฐแล้วก็หน่วยงานต่างๆเองก็พยายามที่จะหาเงินเยียวยาคือมอบให้กับตัวของครอบครัวผู้สูญเสียให้ได้มากที่สุดส่วนเรื่องของคดีความเองเนี่ย เดี๋ยวก็ปล่อยไปตามกระบวนการแล้วก็คุณชาดาก็รับปากยืนยันบอกว่าเรื่องต่างๆเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็จะมีการประสานกับหน่วยงานแล้วก็ครอบครัวต่อไป
คืออย่างนี้มันมีสองส่วนส่วนรัฐเนี่ยก็มอบให้ประกันก็อีกส่วนหนึ่งถูกไหมฮะส่วนทางด้านของเฮียวิทย์ที่นำมามอบให้คุณผู้ชมคงรู้ว่าโดยหลัก
ครับ
เวลาไปขึ้นศาลอันนี้ไม่ได้พูดถึงเฮียวิทย์นะสมมุติคดีอื่นๆจะบอกเหตุบรรเทาโทษคือเยียวยาแล้วแต่ญาติเด็กบอกเหมือนคุณเอาเงินมาตบหน้าพวกฉันเพราะวันนั้นเขาเสียใจคุณให้เสร็จแต่คุณไม่ตอบคำถามแล้วพอดูข่าวเอาคุณย้ายรถอีกเหรอเอ้ารถคุณมี11ใบเหรอถังแก๊ส
ครับ
อ่ะคุณชาดาเขาบอกว่าเรื่องการเยียวยายังไงดำเนินการเต็มที่ฟังเสียงคุณชาดาหน่อยฮะ
ผมเองเนี่ยอยากขอบคุณทุกท่านเลยจริงๆนะครับไม่ว่าหน่วยราชการนะครับไม่ว่าโดยการนำของท่าน หัวหน้าพรรคผมท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย ก็ เริ่มต้นมารัฐมนตรีหลายท่านที่มาแล้วชาวบ้านร้านดอกไม้นะครับกู้ภัย แล้วก็ ตรงที่ทหารที่ตรงหน้าที่เกิดเหตุนะครับก็ดูแลน้องๆดีมากนะครับผมบอกได้เลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่ คือหลายสายก็โทรหาผมแล้วก็พยายามทุกคนก็มาช่วยกันอาหารการกินก็มากันไกลๆก็มีนะครับภูเก็ตก็มานะครับผมต้องอาจจะกราบขอบพระคุณ ไม่ทั่วถึงนะครับผมแต่ก็บอกว่าขอบพระคุณจริงๆแล้วก็ภาคภูมิใจจริงๆ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นกำหนดที่พรุ่งนี้พระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษครอบครัวเด็กจะนัดประชุมกับทนายวันที่9ตุลา
ใช่ฮะ
คือหลังจากพรุ่งนี้เก็บกระดูกเสร็จวันที่9ตุลาคือการ พูดคุยกันเรื่องคดีทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ติดตามกรณีเฮียวิทย์นะเขาตามแต่ตอนนี้เขาขอส่งลูกๆเขาสู่สวงสวรรค์ก่อน